นี่พวกเธอ เดี๋ยวนี้แก้วอ่ะดูซุบๆผอมๆไป เหมือนไม่ค่อยกินอะไรเลยเนาะ
อืมฉันว่างั้นแหละแต่ก่อนมันกินจุจะตายหรือว่ามันอกหักวะ
งั้นเราไปถามมันตรงๆเลยดีกว่าไป
ไป เฮ้ยแกทำอะไรอยู่วะ
วาดรูปอยู่ พวกแกก็รู้ดิว่าฉันอยากเป็นนักจิตรกรที่ดังที่สุดคอยดูนะ ชื่อของฉันต้องติดหูคนทั้งประเทศเลย
จ้า แล้วพวกเราจะคอยดู
อ่ะจบแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวรอคอยดูแล้วกันนะแก้ว แกเป็นอะไรไปวะ พวกฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยช่วงนี้ดูแกซุบๆไปนะไปหาหมอดีกว่าไหม
ไปนะแก้วเดี๋ยวฉันจะพาแกไปเองพรุ่งนี้วันเสาร์ไปพรุ่งนี้เลยละกัน
พวกแกก็ทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้ ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ไปนะแก้วไปนะ เดี๋ยวเพื่อความสบายใจ
เออไปก็ได้
เฮ้ย5 โมงแล้วดูแล้วเราไปกินซุกี้กันเถอะไป
โอ๊ยฉันยังไม่เห็นอยากจะกินอะไรเลย
ไปเหอะแก้วฉันหิวจะตายอยู่แล้วแกไปเหอะ
เออไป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 
ไปเหอะ
เอ
ไปไป
อก็ได้ก็ได้
ไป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 
เอ๋ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ไม่รู้เป็นอะไรบ้างเปล่า
เอาหน้าแกอย่าเพิ่งคิดมากไปตรวจเลือดก่อน เป็นอีกหรือเปล่า ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
คุณนดีวันคะ เดี๋ยวคุณไปตรวจเลือดที่ห้อง232นะคะ เชิญเลี้ยวขวาทางด้านนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณนดีวันคะดิฉันอยากจะให้คุณทำใจดีๆไว้นะคะ
มีอะไรคะหมอ
คือว่า
หรือว่า ฉันตั้งครรภ์คะ
คุณไม่ได้ตั้งครรภ์หรอกค่ะ แต่ว่า คุณติดเชื้อ HIV ระยะแรกค่ะ
อะไรนะคะหมอ หมอว่าอะไรนะคะ
คุณติดเชื้อ HIV ระยะแรก ดิฉันได้ตรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วอะค่ะ
ไม่จริงใช่ไหมคะหมอ หมอตรวจผิดหรือเปล่าคะ มันไม่จริงอ่ะ มันไม่จริง
ใจเย็นก่อนค่ะคุณใจเย็นก่อนค่ะ
หมอตรวจผิดหรือเปล่าคะ
ใจเย็นก่อนค่ะ
แก้วแก้วเธอเป็นไรเพื่อนที่ฉันเป็นอะไรไปคะคุณหมอ
เพื่อนของคุณติดเชื้อ HIV ระยะแรกนะคะ ดิฉันว่าคุณพาเพื่อนของคุณไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ
คุณหมอยายแก้วนะคะติดเอดส์เป็นไปไม่ได้ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะ
เชื่อเถอะค่ะคุณ มันเกิดขึ้นแล้ว ดิฉันอยากจะให้คุณดูแลเพื่อนของคุณให้ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ คุณจะต้องให้กำลังใจแก่เขา แล้วก็ค่อยๆให้เขายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น และรับการรักษาต่อไปนะคะ
ค่ะ
ว่าไงเอ่ยไปหาหมอมาเป็นอะไรไปหรอโรคกระเพาะปวดหัวปวดท้อง เป็นไข้หรือว่าอกหักมาจ๊ะ
มันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกนะอย่าไปเซาซีมันเลย แค่เป็นโรคกระเพาะแค่นั้นเอง
เฮ้ยเก๋ ดูยายแก้วสิซึมซึมอาการหนักกว่าก่อนไปหาหมอก่อนอีกนะเนี่ย
มันคงปวดท้องมั้งแกอย่าไปยุ่งกับมันเลย จะไปท่องมาตราต่อไม่ใช่เหรอ
อืมใช่งั้นฉันไปก่อนละดูแลมันด้วยละกัน
เออ
งั้นฉันไปก่อนละกันดูแลมันละกันด้วย
ได้ แกไม่ต้องเป็นห่วง
โอเคได้
แก้วเธออย่าเสียใจไปเลย เราห้ามไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ชีวิตหลังจากนี้ต้องทำให้ดีที่สุดนะเรานะแก้ว มีพลาดบ้างแพ้บ้าง แต่สิ่งเหล่านี้จะเป็นบททดสอบให้เราเข้มแข็งขึ้นไง เธอลองหันไปมองรอบๆตัวเธอสิ เธอยังมีเพื่อนที่จะอยู่เคียงข้างเธออยู่นะ
เอ๊ะความฝันของฉันต้องพังทลายเพราะโรคบ้าๆนี่หรอชีวิตของฉันไม่เหลืออะไรแล้ว มันไร้ค่า มันน่าขยะแขยง มันน่ารังเกียจ
โถแก้วไม่หรอกนะ อย่างน้อยฉันก็ไม่รังเกียจเธอ เธอมีฉันอยู่วางใจเถอะนะฉันไม่ทิ้งเธอแน่ ฉันจะเป็นกำลังใจให้เธอเอง
ฉันจะพยายามนะ
จ้าฉันเชื่อว่าเธอทำได้ แก้ว อาจารย์นนเสียชีวิตแล้วนะ
ฮะ ตั้งแต่เมื่อไหร่เก๋
เดือนที่แล้วนี่เองจำได้ไหมตอนที่อธิการบดีเรียกพบ อธิการบดีรู้ว่าอาจารย์โดนติดเอดส์แล้วแกก็มาติดอาจารย์โดนอีกทีนึง แต่อาจารย์โดนเข้าร่างกายแข็งแรง อาการก็เลยไม่แสดงออกเท่าไหร่
เธอเป็นโรคอะไรของเธอกันแน่ เธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้เม็ดที่อยู่บนตัวเธอไม่ใช่อีสุกอีใสอย่างที่เธอพยายามบอกฉัน เธอจะปิดพวกฉันไปถึงไหน
เอ่อ น้ำ
เอ็ดใช่ไหม ฉันสงสัยเธอมานานแล้ว
เธอตอบฉันมาสิว่ามันไม่จริงใช่ไหม
จริง ฉันตอบให้ก็ได้ ในเมื่อเธอปิดพวกฉัน ไม่เห็นความสำคัญของฉัน ฉันก็จะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป ไปเถอะไก่
เธอติดโรคร้ายอย่างนี้ฉันรับไม่ได้หรอกนะทำไมเธอเหลวไหลขนาดนี้เสียแรงที่คบกันตั้งแต่เด็ก
นี่พวกเธอจะทิ้งแก้วมันไปจริงๆเหรอ ความเป็นเพื่อนของเราไม่มีค่าให้เธอเก็บรักษามันเลยใช่ไหม แค่เพื่อนพลาดไปเธอจะไม่ให้อภัยกันเลยเหรอ ฉันผิดหวังในตัวเธอสองคนจริงๆ ไปเลยจะไปไหนก็ไป แล้วฉันจะลืมว่าฉันเคยมีเพื่อนอย่างเธอ
เธอทำตัวของเธอเอง ฉันช่วยเธอไม่ได้ ไปเถอะไก่
ไก่ฟังฉันก่อน ฟังฉันก่อน
ลงแล้วฉันหิวแล้ว เราไปกินซุกี้กันเถอะ
โปรดอย่าทำเย็นชากับฉัน ไม่อยากเห็นแววตาอย่างนั้น เรื่องของเขาและฉันจบไปตั้งนาน เธอทำเหมือนว่าให้อภัย ผิดครั้ง เดียวเธอยอมให้ฉัน แล้วมัน
อ๋อแล้วแกสองคนน่ะ
นี่มัน อะไร พูดดีๆกันไม่กี่คำต้องทะเลาะกันเป็นประจำเธอรู้ไหมว่ามันกดดันเท่าไร ใครโทรหาสักนิดก็โกรธไม่ไว้ใจไม่ว่ากับใคร หรือเราไม่อาจเป็นเหมือนเดิมความผิดติดตัวฉัน ไม่มีวันหาย ติดอยู่ในหัวใจไม่อาจจะลบล้างความผิดติดตัวฉัน จะอภัยให้ฉันอย่างไรแต่ในใจเธอคงไม่ลืม แต่ละวันที่มันผ่านไปต้องทนทรมานจิตใจจะต้องขอโทษเธออย่างไรให้หายกัน ในเมื่อฉันไม่เลิกกับเธอในเมื่อเธอไม่เลิกกับฉัน แล้วเราเจ็บไปเพื่อใคร ความผิดติดตัวฉัน ไม่มีวันหาย ติดอยู่ในหัวใจไม่อาจจะลบล้างความผิดติดตัวฉัน จะอภัยให้ฉันอย่างไรแต่ในใจเธอคงไม่ลืม ความผิดติดตัวฉัน ไม่มีวันหาย ติดอยู่ในหัวใจไม่อาจจะลบล้างความผิดติดตัวฉัน จะอภัยให้ฉันอย่างไรแต่ในใจเธอคงไม่ลืม
ฉันน่ารังเกียจอย่างที่เขาว่าจริงๆ ความเป็นเพื่อนของพวกเรา มันต้องจบลงเพราะความหลงใหลของฉัน
แก้วแก้วเธอเป็นอะไรไปลุกขึ้นเร็วฉันพาไปหาหมอแก้วลุกขึ้นนะเพื่อนนะนะฉันพาเธอไปหาหมอ
แก ฉันไม่ไหวแล้ว แกเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับ
ไม่ไม่นะแก้วไม่แกเป็นไรสิแก้วแก้วแก้วไม่นะแก้วแก้ว
อยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็เพราะเธอน่ะน่ารักอยู่อยู่อยู่กันสักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่อยู่ก็มาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยเด้ได้ได้ป่ะ ลวดลาย